เดินตามรอยเบื้องพระยุคลบาท ศาสตร์แห่งองค์จักรีภูมิพล สู่ไพร่ฟ้ามาเป็นผลิตผลสร้างคน คนสร้างงาน สองมือเรา
ยินดีต้อนรับเข้าสู่โรงเรียนบ้านป่าทุ่ง โรงเรียนบ้านป่าทุ่ง เป็นโรงเรียนขนาดกลาง มีนักเรียนปัจจุบันทั้งสิ้น 204 คน มีบุคลากรทั้งหมด 21 คน ตั้งอยู่ที่ หมู่ 4 ตำบลบางเก่า อำเภอสายบุรี จังหวัดปัตตานี สังกัดสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษาประถมศึกษาปัตตานีเขต 3 สำนักงานคณะกรรมการการศึกษาขั้นพื้นฐาน กระทรวงศึกษาธิการ เปิดทำการเรียนการสอนในระดับชั้นอนุบาล 1 ถึงชั้นประถมศึกษาปีที่ 6 โดยมีนายสุวิทย์ หวัดแท่น เป็นผู้อำนวยการโรงเรียน วิสัยทัศน์ของโรงเรียน โรงเรียนบ้านป่าทุ่ง จัดการศึกษาและพัฒนานักเรียนให้มีคุณภาพตามเกณฑ์มาตรฐาน มุ่งเน้นให้นักเรียนมีคุณลักษณะอันพึงประสงค์ เก่ง ดี มีสุข บุคลากรทางการศึกษาได้รับการพัฒนาศักยภาพสู่มาตรฐานวิชาชีพ ชุมชนมีส่วนร่วมในการจัดการศึกษา สู่สถานศึกษาพอเพียง อัตลักษณ์ของนักเรียน ระดับอนุบาล ร่าเริงสมวัย วินัยดี มีคุณธรรม ระดับประถมศึกษา ยุวเกษตร เอกลักษณ์ของโรงเรียน ระดับอนุบาล ร่าเริงสมวัย ระดับประถมศึกษา เกษตรหมุนเวียน คำขวัญโรงเรียน คุณธรรมนำความรู้อยู่อย่างพอเพียง
เพื่อฟ้าดิน อันสดใส เพื่อฟ้าดินไร้พิษปลอดภัย
นำ ทุกท่านนะครับได้ รู้จักกับโรงเรียนบ้านป่าทุ่งนะครับที่ได้ขับเคลื่อนโครงการอาหารของชุมชนในโรงเรียนต้นแบบนะครับ ทางโรงเรียนนี้ได้ดำเนินการโครงการนี้นะครับโดยที่ทางโรงเรียนนั้นได้มีแผน ดำเนินโครงการมาอย่างต่อเนื่องนะครับซึ่งจริงๆแล้วเราได้ขับเคลื่อนเกี่ยวกับ การเกษตรเพื่ออาหารกลางวันนี้มาเป็นระยะเวลานานแล้วนะครับซึ่งมีหลายๆโครงการหลายๆกิจกรรมที่นำไปสู่การสนับสนุนส่งเสริมให้อาหาร ในโรงเรียนนั้นมีความยั่งยืนนะครับแล้วก็มีอาหารที่จะ เอื้อต่อชุมชนของเราด้วยนะครับดังนั้นกิจกรรมต่างๆที่เราดำเนินการนั้นมีทั้งสถานีที่เป็น ปลูกผักนะครับแปลงผักหลายๆอย่างซึ่งเป็นผักหมุนเวียนนะครับแล้วก็มีสถานีการทำปุ๋ยหมักปุ๋ยชีวภาพนะครับเพื่อใช้ประโยชน์ในโรงเรียนแล้วก็มีสถานีปศุสัตว์นะครับไม่ว่าจะเป็นเลี้ยงเป็ดไข่นะครับเลี้ยงไก่ไข่ไก่เนื้อเป็ดเนื้อนะครับซึ่งเราก็ทำอย่างต่อเนื่องนะครับนอกจากนี้ยังมีสถานีประมงนะครับที่เราเลี้ยงปลานิลและก็ปลาดุกเพื่อเป็นอาหารกลางวัน
เพื่อฟ้าดินไร้พิษปลอดภัยเพื่อฟ้าดินของลูกหลานไทยเพื่อฟ้าดิน ของคนไทย
การเพาะเห็ดหรือการแปรรูปผลผลิตที่เราได้จาก กิจกรรมต่างๆ ที่เรากำหนดไว้ภายในโรงเรียนนะครับ ดังนั้นเราขยายผลไม่ว่าจะเป็นครัวโรงเรียนสู่ครัวบ้าน ซึ่งนักเรียนที่ทำอยู่ในโรงเรียนนี้ได้กลับไปทำที่บ้านนะครับ เราส่งเสริมกิจกรรมตามแนวพระราชดำริของสมเด็จพระกนิษฐาธิราชเจ้ากรมสมเด็จพระเทพรัตนราชสุดา ซึ่งทำมาในทุกกิจกรรมนะครับ เราเสริมแนวพระราชดำริมาหลาย ๆ อย่างนะครับ
ขั้นเตรียมการ โครงการอาหารชุมชนโรงเรียนต้นแบบดังนี้ ทางโรงเรียนมีการออกคำสั่งอย่างครบถ้วน มีการจัดประชุมเพื่อมอบหมายงานให้กับผู้รับผิดชอบอย่างชัดเจน เน้นการมีส่วนร่วมจากทุกฝ่ายที่เกี่ยวข้อง รวมทั้งมีการเตรียมการในหลักสูตร จัดการเรียนการสอนแบบบูรณาการที่มีความเหมาะสมในกิจกรรมต่างๆ
ซึ่งโรงเรียนได้รับมอบหมายจากสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษาประถมศึกษาปัตตานีเขต 3 ผู้อำนวยการได้มาประชุมครู และก็แต่งตั้งครูรับผิดชอบตามสถานี ซึ่งมีด้วยกันทั้งหมด 6 สถานี ครู ที่อยู่ตามสถานีต่างๆ ก็จะคัดเลือกนักเรียนแกนนำให้ครบตามสถานีในชั่วโมงลดเวลาเรียน เพิ่มเวลารู้ก็จะได้รับความรู้จากคุณครูและปราชญ์ชาวบ้านหน่วยงานองค์กรที่มาให้ความรู้กับโรงเรียน
เช่น เกษตรอำเภอสายบุรี เกษตรจังหวัดปัตตานี สำนักงานพัฒนาที่ดินจังหวัดปัตตานี ประมงอำเภอสายบุรี ปศุสัตว์อำเภอสายบุรี องค์การบริหารส่วนตำบลบางเก่า โรงพยาบาลส่งเสริมสุขภาพตำบลบางเก่า ศูนย์การศึกษาพัฒนาพิกุลทอง อันเนื่องมาจากพระราชดำริ สหกรณ์พรุแคแค ศูนย์อำนวยการบริหารจังหวัดชายแดนภาคใต้ สำนักงานสาธารณสุขอำเภอสายบุรี โรงพยาบาลสมเด็จพระยุพราชสายบุรี ด้านการปฏิบัติโครงการอาหารชุมชนโรงเรียนต้นแบบ มีทั้งหมด 6 กิจกรรม ทางโรงเรียนบ้านป่าทุ่งมีการดำเนินการดังนี้ กิจกรรมที่ 1 การอบรมให้ความรู้ทางโรงเรียนสร้างการมีส่วนร่วมในสถานศึกษาให้นักเรียน ตระหนักถึงอาหารปลอดภัยและโภชนาการ โดยอาศัยวิทยากรที่มีความรู้ความสามารถ เช่นเจ้าหน้าที่โรงพยาบาลส่งเสริมสุขภาพตำบลบางเก่า มาให้การอบรมอย่างสม่ำเสมอ ทางโรงเรียนบ้านป่าทุ่งได้รับความร่วมมือจากวิทยากรพัฒนาที่ดิน จังหวัดปัตตานี มาให้ความรู้อย่างต่อเนื่อง เนื่องจากโรงเรียนยังเป็นโรงเรียนโครงการเกษตรอินทรีย์ และโรงเรียนเกษตรเพื่ออาหารกลางวันตามแนวพระราชดำริของจังหวัดปัตตานี มีการอบรมการทำปุ๋ยหมัก การเตรียมดิน การปลูก รวมทั้งยังได้นักวิชาการการเกษตรมาเป็นพี่เลี้ยงในการดำเนินกิจกรรมด้านการเกษตรอยู่เสมอด้วย กิจกรรมที่ 2 การปฏิบัติ ทางโรงเรียนบ้านป่าทุ่งได้กำหนดกิจกรรมการปฏิบัติออกเป็น 5 สถานีหลักๆ ดังนี้ 1. สถานีแปลงเกษตรอินทรีย์ ประกอบด้วยผักบุ้ง ผักคะน้า ผักกินได้ตามความเหมาะสม 2. สถานีปุ๋ยหมัก 3. สถานีปศุสัตว์ เช่น ไก่ ไก่ไข่ เป็ด เป็ดไข่ เป็นต้น 4. สถานีประมง เช่น ปลาดุก ปลานิล เป็นต้น และ 5. สถานีเห็ดต่างๆ กิจกรรมที่ 3 การศึกษาดูงาน กิจกรรมอาสาร่วมกันพาน้องเยี่ยมชมฟาร์ม ศูนย์การเรียนรู้โครงการทหารพันธุ์ดี จากที่ได้นำนักเรียนแกนนำไปศึกษาดูงาน นักเรียนได้ศึกษาเรียนรู้การทำเกษตรอินทรีย์จากฟาร์มตัวอย่าง เพื่อให้สามารถปลูกผักกินได้ตามความเหมาะสม
เดินตามรอยเบื้องพระยุคลบาท ศาสตร์แห่งองค์จักรีภูมิพล สู่ไพร่ฟ้ามาเป็นผลิตผลสร้างคน คนสร้างงาน สองมือเราจะก่อ หัวใจเราจะเกี่ยว ประสานกลมเกลียวศาสตร์พระราชา แผ่นดินทองพืชผลนานา กสิกรรมรักฟ้ารักดิน
ได้ศึกษาเรียนรู้การทำปุ๋ยหมัก เพื่อผลิตปุ๋ยใช้ได้เองตามครัวเรือน มีการเรียนรู้การทำปศุสัตว์ชนิดต่างๆ และยังได้เรียนรู้การทำประมง เช่นการเลี้ยงปลาดุกปลานิล ทั้งนี้นักเรียนแกนนำต่างๆของโรงเรียน ยังได้ร่วมกันทำกิจกรรมอาสา เช่นการปลูกพืช ปล่อยปลา เป็นต้น
เพื่อฟ้าดินอันสดใส เพื่อฟ้าดินไร้พิษปลอดภัย เพื่อฟ้าดินของลูก
กิจกรรมที่ 4 การบริหารจัดการขยะ ทางโรงเรียนมีโครงการโรงเรียนปลอดขยะ โดยมีการให้ความรู้ครูนักเรียน รวมไปถึงผู้ปกครอง เพื่อส่งเสริมให้เกิดการคัดแยกขยะ โดยการคัดแยกพลาสติก ขยะรีไซเคิล โดยจะให้นักเรียนทำเป็นกิจกรรมในทุกเช้า ก่อนเข้าแถวเป็นประจำทุกวัน กิจกรรมที่ 5 อื่น ๆ ทางโรงเรียนมีการจัดประกวดเมนูแคลอรี่ต่ำ ประกวดการกินผักผลไม้ เพื่อให้นักเรียนตระหนักถึงอาหารที่มีประโยชน์มีคุณภาพ เพื่อให้นักเรียนนั้นสามารถผลิตเองทานเองได้โดยเน้นพืชผักใกล้ตัว ทางโรงเรียนมีการจัดกิจกรรมผู้ปกครองร่วมพัฒนาโรงเรียนในวันสำคัญ จิตอาสาร่วมพัฒนาโรงเรียน โดยมีเครือข่ายผู้ปกครองและภาคีเครือข่ายของโรงเรียนเข้ามามีส่วนร่วมในวันสำคัญต่างๆ ที่โรงเรียนได้จัดขึ้นอีกด้วยค่ะ กิจกรรมที่ 6 ผลลัพธ์สุดท้าย สามารถเปิดตลาดเล็กๆในโรงเรียน ให้นักเรียนนำผักนำสินค้ามาขายในโรงเรียน ทุกวันที่ทางโรงเรียนได้กำหนดขึ้น เพื่อฝึกการสร้างรายได้ ฝึกการช่วยแบ่งเบาภาระพ่อแม่ ฝึกการค้าขาย โดยมีการเปิดขายในรูปแบบสหกรณ์ของโรงเรียน เป็นกิจกรรมร่วมกันระหว่างบ้านกับโรงเรียน เน้นผลผลิตทางด้านการเกษตรทั้งของโรงเรียนและของนักเรียน มาร่วมกันขายผ่านทางสหกรณ์ของโรงเรียน ทั้งนี้ทางโรงเรียนได้ให้ความสำคัญของการออมทรัพย์นักเรียน มีนโยบายการออมทรัพย์ 1 คน 1 บัญชี ขั้นการขยายผล ทางโรงเรียนเป็นศูนย์กลางอาหารต้นแบบ มีการให้ผู้ปกครอง ชาวบ้านหรือผู้ที่สนใจได้มาเรียนรู้การทำกิจกรรมด้านการเกษตร ตามหลักปรัชญาของเศรษฐกิจพอเพียง ไปปรับใช้ในชีวิตประจำวัน ซึ่งมีทางโรงเรียนที่สนใจและผู้คนที่สนใจได้มาศึกษาดูงานอย่างต่อเนื่อง โดยมีการขับเคลื่อนร่วมกันในลักษณะภาคีเครือข่าย การพัฒนาศูนย์การเรียนรู้โรงเรียนอาหารต้นแบบของชุมชน ขั้นสรุปผล ดังนั้นโรงเรียนบ้านป่าทุ่งสามารถเป็นศูนย์เรียนรู้ต้นแบบ ที่มีระบบการบริหารโครงการที่ดี ได้รับการยอมรับทำให้นักเรียนของโรงเรียนได้รับประทานอาหารที่สดสะอาดและมีประโยชน์ นักเรียนแกนนำมีความรู้ความเข้าใจและซึมซับหลักปรัชญาของเศรษฐกิจพอเพียง และได้ฝึกนิสัยของนักเรียนให้มีความรับผิดชอบต่อโครงการและชุมชน นักเรียนของโรงเรียนบ้านป่าทุ่ง จึงได้รับการปลูกฝังหลักปรัชญาของเศรษฐกิจพอเพียง ที่สามารถพึ่งพาตนเองได้ มีทักษะการใช้ชีวิตแบบพอเพียง และมีความยั่งยืนสืบไป
ตามที่ ศูนย์ราชการจิตอาสาพระราชทานภาค 4 ได้ดำเนินการโครงการอาหารกลางวันในโรงเรียนชุมชนต้นแบบ เพื่อดำเนินการขับเคลื่อนนะครับเรื่องของเศรษฐกิจพอเพียงนะครับแล้วก็เป็นแหล่งเรียนรู้ให้กับประชาชนในพื้นที่นะครับได้ศึกษา แล้วก็เรียนรู้เพื่อนำไปใช้ในการเกษตรในพื้นที่ของตนเองนะครับซึ่งหน่วยได้ดำเนินการคัดเลือกโรงเรียนที่เห็นว่า มีความพร้อมทั้งด้าน สถานที่แล้วก็มีความพร้อมทั้งด้านบุคลากรรวมทั้งประชาชนในบริเวณใกล้เคียงมีส่วนให้ความร่วมมือกับโรงเรียนไปอย่างดีรวมทั้งชุมชนหน่วยก็ได้ประสานทางสำนักงานเขตพื้นที่ประถมศึกษา ปัตตานีเขต 3นะครับก็มีความเห็นชอบที่จะมอบหมายให้โรงเรียน บ้านป่าทุ่งนะครับ เป็นโรงเรียนต้นแบบนะครับในการขับเคลื่อน เรื่องของโครงการอาหารกลางวันในโรงเรียนต้นแบบนะครับในพื้นที่ของตำบลบางเก่า อำเภอสายบุรีจังหวัดปัตตานีซึ่งผลที่คาดว่าจะได้รับก็ประชาชนได้มีส่วนร่วมมีความรักความสามัคคี นะครับในการที่จะดูแลชุมชนนะครับเพื่อพัฒนาศักยภาพบุคลากรรวมทั้งประชาชนรวมทั้ง ให้นักเรียนนะครับได้มีโครงการอาหารกลางวันนะครับเพื่อบำรุงสุขภาพนะครับในการพัฒนา เรื่องของกำลังกายกำลังใจ ก็ สติปัญญากรมทหารพรานที่ 14 ก็เป็นหน่วยหนึ่งซึ่งอยู่ในพื้นที่ที่ได้ รับผิดชอบก็คาดหวังว่าการนี้จะเป็นประโยชน์ต่อชุมชนรวมทั้งโรงเรียนในพื้นที่
1.
ได้รับโล่รางวัลโรงเรียนที่จัดการเรียนการสอนหลักสูตรอาชีพดีเด่น งานมหกรรมตลาดนัดอาชีพ ตามโครงการบริหารจัดการศึกษา โดยยึดพื้นที่เป็นฐาน ประเภทอาชีพการเกษตร ปีพุทธศักราช 2555 ของสอบต. 2. ได้รับเกียรติบัตรรางวัลสถานศึกษาแบบอย่าง การจัดกิจกรรมการเรียนรู้ และการบริหารจัดการตามหลักปรัชญาเศรษฐกิจพอเพียง ประจำปีพุทธศักราช 2556 สถานศึกษาพอเพียง 2556 กระทรวงศึกษาธิการ 3. เป็นโรงเรียนในโครงการเกษตรอินทรีย์ของสำนักงานพัฒนาที่ดินจังหวัดปัตตานี ปีพุทธศักราช 2556 ได้รับการคัดเลือกให้เป็นโรงเรียนนำร่อง ด้านการจัดการขยะในสถานศึกษา ในโครงการโรงเรียนปลอดขยะประจำปีงบประมาณ 2559 4. ได้รับรางวัลชมเชย Best Practice ระดับเขตพื้นที่การศึกษา ในโครงการโรงเรียนปลอดขยะประจำปีงบประมาณ 2559 5. เป็นโรงเรียนต้นแบบสนามเด็กเล่นพัฒนาสมอง เล่นตามรอยพยุคลบาท BBL ปีพุทธศักราช 2559 6. เป็นโรงเรียนส่งเสริมนวัตกรรมสุขภาพของอำเภอสายบุรี ปีพุทธศักราช 2559 7. ได้รับโล่รางวัลชนะเลิศ ภูมิทัศน์สภาพแวดล้อมให้เอื้อต่อการเรียนรู้ ประเภทโรงเรียนขนาดกลางระดับเขตพื้นที่ ประจำปีพุทธศักราช 2560 8. ได้รับโล่รางวัลรองชนะเลิศอันดับหนึ่ง โรงเรียนส่งเสริมสุขภาพระดับทองคุณภาพ ระดับจังหวัดปัตตานี ประจำปีพุทธศักราช 2560 9. ได้รับโล่รางวัลอย.น้อย ระดับดีเยี่ยม ของจังหวัดปัตตานี ประจำปีพุทธศักราช 2560 10. ได้รับป้ายประกาศอย.น้อย ระดับดีเยี่ยม ของเลขาธิการอาหารและยา ประจำปีพุทธศักราช 2560 11. ได้รับเกียรติบัตรรางวัลน้อมนำ แนวพระราชดำริ โครงการอาหารกลางวัน ครัวโรงเรียนสู่ครัวบ้าน ส่งเสริมให้นักเรียนขยายผล จนประสบความสำเร็จ และบรรลุวัตถุประสงค์ในระดับดีเยี่ยม ของศูนย์อำนวยการบริหารจังหวัดชายแดนภาคใต้ ประจำปีพุทธศักราช 2560 12. ได้รับเกียรติบัตรรางวัลสถานศึกษาพอเพียง ที่มีผลการปฏิบัติเป็นเลิศ ระดับประเทศ ประจำปีพุทธศักราช 2560 ของมูลนิธิยุวสถิรคุณ 13. ได้รับรางวัลชมเชย วิสาหกิจสถานศึกษาต้นแบบ ของสอบต. ปีพุทธศักราช 2561 14. ผ่านการพิจารณาการดำเนินกิจกรรมสหกรณ์นักเรียนในโรงเรียนนำร่อง โครงการเกษตรเพื่ออาหารกลางวัน ของจังหวัดปัตตานี ปีพุทธศักราช 2562 15. ประกาศผ่านการพิจารณาในระดับภาค ผลงานรางวัลลูกโลกสีเขียว ของสถาบันลูกโลกสีเขียว ปีพุทธศักราช 2562 โรงเรียนบ้านป่าทุ่ง ผ่านการประเมินเป็นโรงเรียนศูนย์การเรียนรู้เศรษฐกิจพอเพียง ด้านการศึกษา ประจำปีการศึกษา 2562 จากกระทรวงศึกษาธิการ โรงเรียนบ้านป่าทุ่งได้รับรางวัลลูกโลกสีเขียวครั้งที่ 20 ระดับประเทศ ประเภทกลุ่มเยาวชน ประจำปีการศึกษา 2562 ถึง 2563 จากสถาบันลูกโลกสีเขียว
ไทยเพื่อฟ้าดิน ของคนไทย